สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวกล้องนะครับ แต่ผมไม่ได้บอกยี่ห้อนะ เพียงแต่ผมซื้อมาเอ่อที่ผมซื้อมาเนี่ยนะครับ เพราะว่ามีคนสนใจนะครับ อยากติดกล้องนะครับคราวนี้เขาก็ไม่ค่อยมีความรู้แล้วก็เชื่อมต่อไม่เป็นอะไรประมาณนี้เนาะนะครับ ผมก็เลยสั่งกล้องมาก็เลยมารีวิวให้ดูนะครับ ผมจะให้ดูเฉพาะตัวมันนะครับ ตัวกล้องนะครับ ผมก็ไม่ได้ไม่ได้มาโฆษณาสินค้าอะไรต่างๆ ทั้งนั้นนะครับ ผม แค่อยากจะมาให้ทุกคนดูเฉยๆนะครับ แต่กล้องเนี่ยส่วนมากที่ผมชอบเนี่ยชอบที่แอปนะครับเพราะผมเคยใช้แอปนี้นะครับ แอป ชื่อแอปอะไรเนาะ จำไม่ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวก็ดูคู่มือก่อนเดี๋ยวผมเอาเปิดมาให้ดูก่อน เปิดตัวกล้องมาให้ดูก่อน ผมสนใจถ้ากล้องใช้แอปนี้ ใช้แอปตัวนี้ผมก็คือผมเคยใช้ไง มันรู้สึกว่ามัน มันใช้แล้วมันรู้สึกแบบว่า คือมันใช้ดีอะสำหรับแอปตัวนี้เนาะ กล้องตัวนี้เขาบอกว่าห้าล้านนะครับห้าล้านพิกเซลนะครับ ความคมชัดนะครับ ระดับห้าล้านพิกเซลนะครับ ก็เลยซื้อมาก็ราคาก็ ไม่แพงมากนะครับ ไม่แพงมากนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับ มันเป็นกล้องภายนอกกับภายในนะครับ ผมพูดง่ายๆนะครับ ตัวนี้กล้องภายนอกภายในนะครับ นี่ภายนอก คือติดตั้งภายนอกได้พูดง่ายๆโดนฝนโดนแดดได้อะไรประมาณนี้ ส่วนตัวนี้มันเหมาะกับด้านในนะครับ ราคามันก็จะต่างกันนะครับ ตัวนี้ก็ความคมชัดก็ห้าล้านเหมือนกันนะครับห้าล้านพิกเซลนะครับ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแกะเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่นะครับนัดโอ้ยนั่นนะ ไกลเกินนะครับอ่ะผมขอแกะดูก่อนนะครับ อ๋อเดี๋ยวให้ดูตัวนั้นก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะ อันนี้เนี่ยขอให้ดูรายละเอียดตัวนี้ก่อนตรงนี้ก็จะมีอะไรมั่งนะครับ มาให้ดูนะครับ ข้างในกล่องนะครับ ก็จะมีคู่มือนะครับ มีคู่มือมีอะแดปเตอร์นะครับ มีอะแดปเตอร์แล้วก็สายชาร์จแล้วก็ตัวยึดฐานนะครับ ของกล้องนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมมาให้ดู เอ่อเดี๋ยวเนี่ยมีแค่นี้นะครับนี่ มีฐานมีสายเชื่อมต่อนะครับ กับอะแดปเตอร์นะครับภาคจ่ายไฟมันนะครับพูดง่ายๆครับเอ่อ ไอหม้อแปลงที่จ่ายไฟให้ตัวกล้องนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นคู่มือนะครับอ่ะผมเอาคู่มือออกมาก่อนนะครับ พูดผิดพูดถูกนะครับ ตัวนี้ผมชอบที่แอปมากกว่านะครับ ที่ผมเคยใช้งานนะครับ iCam สามหกห้านี่จะรู้สึกว่ามัน มันทำอะไรได้หลายอย่างนั่นเองนะครับแล้วแต่คนชอบนะ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้แบบแนะนำนะครับนี่คือส่วนตัวนะ ที่ผมเคยใช้และผมชอบ ผมก็เลย ตัวนี้ก็แอปทั้งสองกล้องทั้งสองรุ่นนี้ก็คือใช้แอปตัวเดียวกันนะครับ iCam สามหกห้า นะครับผม อันนี้ไม่ได้มาเชื่อมต่อให้ดูนะ แค่มา ให้ดูหน้าตานะครับ มาแกะกล่องให้ดูหน้าตาเฉยๆเดี๋ยวผมจะแกะอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็สั่งมาอย่างละสองตัวนั่นเองนะครับ สั่งมาอย่างละสองตัวนะครับ ของใหม่แกะกล่องนะครับ แต่ว่า นี่นะครับมี คิว อาร์ code ด้วยการเชื่อมต่อง่ายครับแอปนี้มันรู้สึกว่ามันเชื่อมต่อง่ายนะครับ คราวนี้ผมจะมาแกะตัวนี้นะครับมันจะใกล้ไปนิดนึงนะ ใกล้กล้องไปหน่อยนะครับผมจะ ค่อยๆอธิบายอย่างที่ตัวนี้มันเป็นกล้องภายนอกเนาะ มันก็สวยดีนะครับแล้วแต่ใครชอบนะ มันจะมีรุ่นใหม่นะครับบางตัวก็จะเป็นกล้องสองตัวในตัวเดียวนะครับ กล้องสองเลนส์นะครับตัวหนึ่งสายได้ตัวหนึ่งก็ อ่าอันนี้เป็นอะแดปเตอร์ข้างในนะครับมีอะแดปเตอร์ นะครับ แต่ตัวที่จะจ่ายมันนั้นนั่นเองนะครับใช้ไฟเท่าไหร่ น่าจะนะน่าจะประมาณห้าโวลต์นะมองไม่ค่อยเห็นนะครับทุกคน เห็นไหม กลางคืนนี้จะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ใช้ไฟอยู่ห้าโวลต์ครับ ห้าโวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับ กล้องตัวใหญ่นี้ใช้ห้าโวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์จุดหนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับผม อ่ะ ก็ถือว่ากินไฟไม่ไม่เยอะครับกินไฟน้อยครับกล้องพวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวขอตรงนี้ก่อนจะได้ตั้งได้นะครับ เป็นงนะ ตัวนี้ นี่หน้าตาก็น่ารักนะครับไม่มันตัวไม่ใหญ่มากนะครับ แต่มันเป็นกล้องภายนอกนะครับผมชอบกล้องภายนอก ไม่ใช่ชอบมันมาถึงว่าการใช้งานของมันติดตั้งภายนอกแล้วมันมันโดนฝนโดนอะไรได้นะครับก็จะมีช่องเสียบอะแดปเตอร์นะครับ แค่นั้นนะครับบางรุ่นก็จะมี เสียบสายแลนสายอะไรก็แล้วแต่นะครับนี่ครับดูเอานะครับยี่ห้อนะครับแต่ไม่ได้เชื่อมต่อให้ดูนะครับ ไม่ได้เชื่อมต่อให้ดูนะครับ อันนี้นะครับปกติเขาจะ เขาจะติดตั้งอย่างนี้นะครับก็เจาะพุกนะครับมันจะมีตัวยึดน็อตอยู่ กี่รูนะเห็นสองรู เห็นสองรูเองนะครับผม ยึดน็อตสองรูเองใช่เปล่าตัวนี้สองตัว น่าจะสองรูนะครับ นะครับนี่ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็สวยดีราคาก็ไม่แพงนะครับ ตัวนี้ก็ตกอยู่ แน่ใจนะตอนนี้ประมาณ เดี๋ยวจะขอดูก่อน ตัวละเท่าไหร่ กล้องตัวนี้ ตกอยู่ตัวแล้ว คือซื้อแพ็คนะครับซื้อแพ็คคู่อ่าใช่ใช่ซื้อแพ็คคู่อันนี้ก็ซื้อแพ็คคู่นะครับผม ก็ไอ้ตัวนี้ไม่ได้ซื้อแพ็คคู่นะซื้อแยกแต่ว่าซื้อมาสองตัวแต่ตัวนี้มันเขาจัดชุดมาแพ็คคู่นะครับ แพ็คคู่นี้ก็ตกเก้าร้อยกว่าบาทนะครับเก้าร้อยกว่าบาทก็จะตกอยู่ตัวสี่ร้อยกว่าบาทเนาะ ก็ไม่แพงประมาณตัวไม่แพงนะครับส่วนตัวนี้ตกตัวสามร้อยกว่าบาท นะครับสามร้อยนิดๆนะครับไม่แพงนะครับผม ก็แล้วแต่ร้านนะครับแล้วแต่ร้าน กล้องหน้าตาเหมือนกันแต่ว่าแอปอาจจะไม่เหมือนกันนะครับบางรุ่นนะครับผม แต่ผมชอบแอป iCam นะครับ iCam สามหกห้านะผมชอบผมใช้งานดูแล้วผมชอบนะครับ ก็ถ้ายังไงผมได้ไปติดตั้งยังไงผมก็จะถ่ายให้ดูนะครับ ในความคมชัดของเจ้ากล้องตัวนี้นะครับ ผมพอโทรศัพท์ผมมีเครื่องเดียวนะครับ ผมไม่สามารถจะเชื่อมต่อให้ดูได้นะครับผมนะ ก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะครับสองในสองกล่องนี้เหมือนกันนะ ผมแกะสองตัวพอนะเพราะไอ้สองมันเหมือนกันนะครับ ก็ก็มาให้ดูความแตกต่างนะครับมาดูความแตกต่างตรงที่ว่า ตัวเนี้ยคือความความชัดเท่ากันแหละเออความชัดเท่ากันนะครับ มีไฟนะครับที่จริงมีไฟ มีไฟที่มองเห็นคืนแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างนะครับ เหมือนกันสองตัวนี้นะครับ ความคมชัดเท่ากันนะครับห้าล้านพิกเซลนะครับ ผม เพียงแต่ว่าตัวนี้มันแพงกว่านิดนึงก็คือมันทนทนมันมันมันทนเอ่อโดนน้ำได้นะครับโดนแดดโดนน้ำได้ในเองที่ภายนอกแล้วก็มีสองเสาส่วนตัวนี้มีเสาเดียวนะครับ มีช่องใส่ซิมนะครับ เออไม่โทษที ช่องใส่ เอส ดี card นะครับ micro เอส ดี นะครับ มีลำโพงนะครับ มีลำโพงสามารถพูดคุยสื่อสารโดยตรงนะครับ กับคน ที่อยู่หน้ากล้องนะครับ ผมเราพูดผ่านโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับ สื่อสารกันได้นะครับ เดี๋ยวมาดูไอ้ตัวนี้มีลำโพงไหมตัวนี้ก็ต้องมีเหมือนกันนะครับที่ลำโพงครับ สามารถพูด สื่อสารกันได้นะครับ ระหว่างโทรศัพท์กับกล้องนะครับ ผมอ่า ก็ ก็เสียงก็พอใช้ได้นะครับไม่ถึงขั้นอันนี้มากนะครับ อาจจะไม่ดังค่อยดังมากนะเท่าที่เคยเห็นนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ยังไม่เคยใช้ แต่รุ่นนี้เคยใช้มาแล้วก็เสียงก็พอพอได้ยินนะครับ พอคุยกันรู้เรื่อง นะครับ ถ้าไม่มีเสียงรบกวนก็พอคุยกันรู้เรื่องนะครับ ประมาณนี้ตรงนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นช่องใส่ micro เอส ดี นะครับขอแกะดูหน่อยนะ นี่นะครับ ช่องเสียบ micro เอส ดี นะครับ ช่องเสียบ micro เอส ดี เอ๊ะเดี๋ยวปิดให้มันดีๆนิดนึง ตัวนี้มันไม่มีซิมนะตัวนี้เป็นเป็นเป็นกล้อง Wi-Fi นะครับผมเป็นกล้อง Wi-Fi ถามว่า ไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้ได้ไหมใช้ได้ครับสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์โดยตรงได้นะครับถ้า ถ้าแอป iCam สามหกห้านี่เท่าที่ผมเคยใช้งานนะ นะครับ แล้วก็ เมื่อกี้นะปุ่ม reset อยู่อยู่ ไม่ได้ดูเลยว่ามีปุ่ม reset ไหม มันมีทุกเครื่องแหละครับปุ่ม reset กับตรงนี้ก็มีนะครับปุ่ม reset เนี่ยถ้าเราอยาก reset นะครับ ทีนี้ถือว่ากล้องนี้รุ่นใหม่นะครับ พัฒนาแล้วรุ่นเก่านี่จะเป็นรูนะครับเราจะต้องหาอะไรแหย่ลงไปนะครับเหล็ก เหล็กแหลมและเล็กเล็กๆประมาณเข็มเนี่ยแหย่ไปทำการ reset นะครับทีนี้สามารถกดมือได้เลยนะครับเนี่ย เอามือกดได้เลยนะครับมันก็สะดวกกว่านะครับผมเวลาที่เราต้องการ reset กล้องนะครับ ถามว่า reset กล้องในกรณีอะไรครับสมมติว่ากล้องค้างนะครับ กล้องค้างหรือว่าเราอยากจะเปลี่ยน สถานที่เปลี่ยนโทรศัพท์อะไรนี้เปลี่ยนโทรศัพท์ในการเชื่อมต่อนะครับ แล้วมีปัญหาอะไรก็ทำการ reset นะครับให้มันคืนสู่ค่าโรงงานนั่นเองนะครับมันก็ แล้วก็แล้วก็ทำการเชื่อมต่อใหม่อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับก็ไม่มีอะไรมากมาย โอเคนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผมขอบคุณที่กดติดตามนะครับขอบคุณมากนะครับทุกคน เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ